พังประตูนะ
เอาอ่ะ ได้ได้ได้อุ้ยพี่ต้าลงไปเปิดประตูแล้วดีมาก
โอ้ฉันแพ้
ทำได้ดีมากเลยไปข้ามมา
เปิดประตู โอโซนพี่จะบอกว่า
แต่ฉันโยนของลงไปให้ด้านล่างของจำเป็น
โอ้ย
มันไล่นิภาสอนศิลป์
โอเค
แล้วก็หน้าเทาไปแล้วหนึ่ง
ถ่ายอีมิวกันแตกไก่นี่ไป
โซนพี่สวนทุกประตูเลย <laughs> จริงๆอันนี้เรื่องจริง
ไม่ไหวเลิศ
อีดอกมันไม่พัง
ฉันรู้แล้วฉันได้ยินเสียงพังฉันได้ยินเสียงเปิดประตูด้านล่าง
ไปหาของก่อนเฮ้ย
มันทำไมไม่พังเลยวะ
นิภารอดมาได้ยังไงคะ
เดี๋ยวฉันเอาน้ำยา ฉันเอาน้ำยาใน ยา stamina ไปให้ก่อน
หน้าเทา
น้ำกี
น้ำยา stamina ฉันโยนลงไปให้ด้านล่างนะ หาของอยู่ด้านล่างเต็มหมดเลย
อุ้ยผีไล่ฉันช่วยด้วย
แซลมอนอีดอก ไม่ช่วย
ของเด้ง
<laughs> เหรอเลย พี่ลงมาเล่นล่างเลย
อาอยู่กับที่
กี้งอนแล้วเห็นไหม มาเลยมาเลย ฉันซับพี่กี้ต่อ
อีบุษบา
เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ก็ต้องหน้าบอดอ้าวไม่เท่าได้ไงวะงงมากฉันถ่ายก่อน
วาย วิ่งลงบันไดมาทางนี้
แล้วมันก็ไล่ฉัน
โอเคโอเค
ก็นี่ไปเลยสิจ๊ะ เขาอยู่กับฉันได้ทั้งวันบอกเลย
เปิดกล่องทองหน่อยพี่จะเปิดเลย
ทั้งวันน่ะ มีน้ำยาสเตนมีน่าขอบคุณค่ะ พี่ต้านี่มันเก่งจริงๆเลยเปิดได้ทุกประตู
ว้ายอีดอก
โอ้ยฉันคันคอ
ยุ่งกับเจนนะคะชื่อเจนสวยนะคะ ร้านของฉันก่อน ไอ้กดร่มก่อน
เอฟหน่อยเอฟหน่อย
ว้าย เริ่มจัด
เจปังอะ
มีเงินเนี่ย
โอ๊ยมันตีสวนฉันบอดแต่มันตีสวน
โอโซนถ้าถ่ายต้องดัก เงินปาก
ให้มันมาเดี๋ยวพี่จะ
เธอปีเตอร์บอกว่าถึงเธอจะเห็นหน้าฉันในเฟซแต่หน้าฉันตอนนี้กับหน้าฉันเมื่อก่อนที่ลงในเฟซไม่เหมือนกันแล้วนะ
ว้า
ทำไมเหรอเธอมีเขาหรือว่ามีอะไรโผล่เข้ามา
มันเปลี่ยนไปไกลแล้ว
อ๋อ
ปีเตอร์
ตก
ไปไกลที่หมายถึงหน้าตาแย่ลง หยอกหยอก ไหนว่ายาอยู่ไหนวะหาทั่ว map แล้วฮัลโหล
ออกก่อน
เดี๋ยว
น่าจะอยู่ข้างบน
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ยาธรรมชาติเรารู้จักเปล่า
มันตบฉันว่ะ
ยาธรรมชาติที่มันจะอยู่ข้างบนอ่ะ
มันตบฉัน
เอาแล้วประตูนี้ใครปิดวะ โอ้นี่ไงเจอยาธรรมชาติแล้ว
จอก จอกโอ๊ยเหี้ย
ในโซนใช้ยาไปประมาณ10 เข็มแล้วอีดอก
ผู้ใช้หนึ่งเข็ม
ตลกจัด
Love you some L L S A
เจ็ด โมทอง
บองตาและบองตาบอ
เร็ว
อ่า
โอโซนเสร็จพิธี
อ่ะแล้วใครมันตะวางตะปูไว้ตรงนี้วะ
บอกโอ๊ย กูไม่ไหวแล้วโยโซนไปถึงเสร็จพิธีฮะ
หาพิธีไม่เจอ
พี่สวดอยู่
ทีแล้วนะ
หรอก
991
ลงวีแล้วนะ ลงมาทำ
มันลงไปมันลงไป อะไรของมึงเนี่ย อีเบลมันบ้า
พี่กี้เปิดกล่องทองหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่เปิดได้ทูบแล้ว พี่อยู่กับนิภา
อยู่กับน้องเนี่ยผีอ่ะ
ฉันเห็นตะปูไว้ตรงนั้นฉันเอามาปักเอง
ไปฉีดดิ9 เมตร
ตายแล้วตะปู
เออ อะไรนะ ไอ้บ้า
ปักมาเลยสิจ๊ะ
มันมาบอกทำไม
เสือกอีสัตว์ สวยกว่าแม่มึงเยอะอีเบลอีเหี้ย
มาดูกีอีกแล้วพิงกี้นี่ไม่น่ารัก
ไม่ดูว่าแท็บดีหรือเปล่า <laughs> ดูว่าแท็บแล้วโผล่หรือเปล่า
ซุปเปอร์ฮีโร่นะ
อืม
กินเนี่ย
หนูต้องแท็บดีๆนะลูก
จ้ะ
993
95
สักทีสักที
พี่นิกกี้อยากรู้ว่าถ้าเราจุดสี่พิธีพร้อมกันมันจะเป็นไง
ก็ไม่เป็นไงผีก็ชักปลั๊กแค่นั้นแหละ
ไม่หมายถึงว่าลองไปสร้างห้องดูไหมถ้าเกิดว่าจุดสี่พิธีจะเกิดอะไรขึ้น
ไปซับอีต้าก่อน อุ้ยอยู่นี่วิ่งเข้ามา
จุกจุกจุกอยู่
หน้าเทาหน้าเทา เข้าไปในโบสถ์
โหถ้ากูเอา Yuri มานะไอ้เหี้ยมันไม่ได้เกิดหรอก
99 99
โอโซนไปสวดอีกทีนึงไป
นิพาสวดอยู่หรือเปล่า
99-1 99-2
เก้า
เหลือ
สองพิธีแล้ว
พี่นิกกี้
นี้ใช่ไหม
99เราไม่ยอมบอกเพื่อนลำบาก
เอ้า ทำอะไรผิดวะงง ฉันไม่อยากลงข้างล่างเลยฉันกลัวฉันไม่ได้เซ็ตของไว้ข้างล่างเลย
มาเอากูอีกแล้ว
ฉันเซ็ตของไว้ป่า
หัก ไอ้
โอโซนวิ่งเข้ามาป่าช้าได้ปะ
หักแม่งเลยอีดอก มีมาคำหนึ่งอ่ะโยนไปก่อนแล้วกันไม่สำคัญ มาเอาเรามั้มมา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 เอากูเอามามา
ว้าย
ไม่เอาอ่ะหมาตัวนี้ไม่เอา
ให้มันมาเอาฉันให้มันมาเอาฉันน่ะดีแล้ว
ฉันหายาให้เจน
มันลงไปพิธีนั้น
ประคำประคำ
ตึกจัด
ประคำหนึ่งว่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นิพาโดนตีแล้วไปสวดไปสวดไปสวดแล้ว
กดกีไว้ก่อนนิพา สวดอยู่แล้วมันไอ้นิพามันอยู่พิธีนี้ไง
วงการมาก่อนเลยไป
เหลือ 13สวย สวยมากครับผม ว้ายอีดอก แต่ฉัน ลุกได้เสียหนึ่ง
เหี้ยเอ้ย
ผีโซนนะผีโซน
โอโซนสวดไปเร็ว
98เหรอ
สวดเสร็จยัง
skill check มันมา
นี่ตัวนี้มียาว่ะ วิจุดนะ
เรารีบจุดฉันจะตุย นี่นะน้อง
เอายา
มองตาแล้วมองตามองตา
จะหยิบยาไปทำไมคะเจนงง
อะไรไม่ได้ฉีด
กูเห็นนะอีดอก <laughs> สตอมากสตอมากสตอมาก
นี่ บ้านอ่ะกูตกกูบ้าน
แล้วแท็บ
ฟังดิ
แล้วแท็บ
ฟังก็เอาไปก่อนเลยหนึ่ง
อืมแล้วแท็บดีหรือเปล่านะเออ
ไหนดูสิ
แท็บดีแท็บดี
กีอะแท็บกีดีหรือเปล่านะ
ไอ้ฉันเป็นอะไรกับฉันน่ะ
พี่ พี่เห็นน้องพยักหน้าปะ
เห็นทำได้ไง
เอ๊ะ
ไปไหนแล้ววะอีโอโซน
กล้องมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจกล้องมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับนัดกันไว้
จัดถูกนิ่ง
ชกมึงนะอินิพาอินิพากูชกมึงนะ
เพิ่งเกาะเป็นเหรอ นี่นะ อย่าทำร้ายพี่ต้าพี่ต้าคันหลียังไม่หายเลยอย่าทำร้ายเขา เอ้ยเดี๋ยวฉันแต้ม477แล้วเหรอ
ได้ไงอ่ะ
นี่นะน้อง
ตันตัน
เอ๊ะ เกือบแบบ น้ำมนต์ก็เอาอะตอนนี้ ตัดคนตัดโอ๊ย
โซน
ไม่รู้เรื่อง
อี
ค่ะ
บอก เบลงงจ้า เบลบอก
กูว่า
มันเกิดขึ้นไวมากอีดอก
ถ้าเป็นทุกอย่างแล้ว เออผีถูกกำจัดไปดิ
โง่
ใช้ MVP แน่นอนมั่นใจ
เอาอะไรมามั่น
อีก5 แต้มก็จะขึ้นเวลใหม่แหละ ตา